กลับขึ้นพี่น้อง
นี่ไงแม่เขามาเขามาผิด
สรุปว่าเฮามาผิดที่ติ
เข้ามาทีนี้
เขามาผิดเฮีย
เข้ามาฮีหน่อยแต่บางงานอยู่ฮีใหญ่
มันมีหนองฮี ฮีธรรมดาฮีน้อยแล้วก็ฮีใหญ่
ตายจังซี่
เออ
ปาดมาหลายแท้
เราต้องกลับขึ้นไปฮีใหญ่
ตายแล้วตายแล้ว
เขาตอบกลับขึ้นไปที่ใหญ่ไอ้เขามาผิดเขามาขี้หน่อยปานนี้บ่แม่นพยากันใช่พี่หอนที่ใหญ่ละที่แม่
แต่ว่ามันไกลบ้านแล้วเราเหมือนเราแวะบ้านบ่
แล้วเมื่อบ้าน
อื้อ
เอาติโอ้ยก็เลยบ่ได้เห็นที่ใหญ่จ่อย
เออ เนาะ
โอ้ย
พาเฮากลับไป
เอาน้ำน้ำ
เฮ้อ
ไอ้ตัวน้ำแม่
น้ำก้นแล้วบัดนี้
ผู้ใดจะน้ำเอา
น้ำหนามาโดนแล้วแหมเห็นบ่มัน
ไปบ่น้ำเด้อไปบ่ได้
มาผิดยังบ่พามามาเห็นบ่พา
บ่รู้จัก โอ้ย
ฮี่ฮี่ป้าป้าป้าเฮาพี่น้องครับบ่แม่นทานแล้วล่ะ
ยังผิด
ขี่น้ำก้นพี่แก้มโอ้
โอ้ย
จะว่าพาหลงพาหยัง
กินคนมันนั่นล่ะ
ขี่มาเขาก็นึกว่าเพิ่นพูดแท้ๆ
บ่แล้ว
เออเขาก็เลยน้ำกวนมา
ไปเฮาบ่บ่แม่นหรอกครับพี่น้อง วัดนี่บ่แม่นเด้อวัดนี่บ่ต้องมาเด้อวัดนี่มีเฮาสามคันนี่แหละที่หลงน้องเขาเจ้าไปถือเบิดเนาะไปเฮาพี่น้องครับ มันมาบ่ถือคิดจังไดล่ะ <coughs> ไปทางใดวะกลับขึ้นไปแล้วว่ะพุ่นน่ะลงมานำกันเบิดโอ้ยแค่อยู่บ่ได้มาผู้เดียวดอกพี่น้องครับ มาหลายคนอยู่พุ่นหลงมานำกันหลายคนอยู่โอ้ยเนาะบ่แม่นบ้านนี้เพิ่นไงว่าโอ้จากไรเสียงอันนี้ ครับพี่น้องครับตามหาวัดครับ
ว่าเลี้ยวซ้าย
ว่าสิแม่นเลี้ยวขวานี่ล่ะ
อืมเลี้ยวขวาหรือซ้าย
ขวาวัดมันอยู่ซื่อนี้ นี่ละ
เออนี่วัดบูรพา
โอ้วัดแล้วบัดพี่น้องครับ มาถึงแล้วมั้ย
แม่ก็ยิ้มนะเช้า
อีแม่แล้วยิ้มเปื่อยๆแล้ว <coughs> เว้ยรถตำรวจแล้วเนาะไม่ไง
ว่าผมผม
รถตำรวจคักๆเลยแล้ว
รถตำรวจ
ตำรวจก็มันตำรวจธรรมดาตำรวจบ้านพุ่นเด้
เนี่ย รถตำรวจ
รถตำรวจคือสิมาตะเวนเถอะติแม่อ้าพี่
ตำรวจ
จังบ่หมู่เจ้าบัดนี้ตำรวจก็มาบัดนี้เพีย
มีห้องน้ำครับ
ไปจังไดล่ะหั่น
สุขาห้าปากไปได้อยู่
สุขีสุขังอนิจจังไปเฮาบัด
อืม
เชิญว่าผมตั้งวิธีหันทางในนี่แหละเนาะ
บุรพา เข้าไปข้างในก่อนกันแล้วไปถามเขา
พูดนะเดี๋ยวเห็นหนึ่ง
เข้าไปก่อนเนาะ
มันน่าสิแม่นดอกไปพุ่นละไปถามก่อนเฮา
เขาวัดก่อน งานกระจกเขาแต่เริ่มป่ะนี่
อืมกำลังสิตั้งโอ้ยหอดแล้วพี่น้องครับ บ้านน้องฮี
น้องฮีน้อย
ใหญ่
แม่นบ่
แม่นน้อยกันเท่าไปว่างหันมันบ่แม่น เพีย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มองตั้งโอ้ยเห็นแล้วบัดนี้พี่น้องครับโอ้
โอ้โหโห
ยเอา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 บัดนี้พุ่นน่ะฟ้ากเปิดเพลงเด้อ
ตุ้มตามขึ้นเนาะ
คุณพ่อมันเป็นว่าเห็นหมอลำมาดึกเคียงเขาใส่บ่แม่นทาเลย
ยังดอก โอ้ นี่
<coughs> พูดเลยเฮาผมฟังพูดเลย
นี่แหละ แต่ว่ารถทีมงานสิเขาทางใดเด้อนี่
พูดเฮาเฮาพูดเฮาเฮา
ร้านใหญ่ บ่ได้น้อยเด้นี่ร้านนี่ใส่สีน้อย
เบาเด้อเบาเด้อปูนปูนปูนของเฮาโอ้ยมีห้องน้ำพูดละเฮาน้ำรถแอดมุงแอดมินพุ่นละพุ่นถอยหลังเขาเลยเฮาได้บ่เพื่อนนะแล้วควักเราพุ่นน่ะ
กำลังเขา
พูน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 ไปพุ่นเลยไว้หน้าไปพุ่นแล้วก็ถอยจวดเข้าไปหั่น
ก็บ่ถอยนะ ขูดดีได้นี่
อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ลงโอ้เขาทางไหนพุ่นน่ะ
อืม
เดี๋ยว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 ถ่ายไปเบิ่งก่อนเดี๋ยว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 ใจเย็น <coughs> ทำคอนเทนต์ก่อนนะทำคอนเทนต์ก่อนเนาะมาโอ้โหเว้ยเอาเอาเอามาครับผมโอ้โหเชิญเชิญครับ เชิญครับป้าดโถไปเลยไปเลยโอ้โอ้โอ้ฮู้โอ้โอ้ไปจวดเลยเฮาพุ่นละหาไม่ยปอพุ่นละไม่ยปอใส่คนสวยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมาหอดมาหยังก่อนเนาะมาส่งกี่พี่เกียรติกี่พี่อันพี่กัดให้น้องให้นุ่งเนาะจะแม่นมาแต่จะขวางปานนั้นว่าฮักเข้าฮักเข้าปัดปล่อยเฮาถิ่มฮักแนวไหนฮักจังซั่น <coughs> พูนตันตันตะเวนตกทางไหนวะไปพุ่นเลย ไปพุ่นไปพุ่นบ่ใครสิไปว่าให้เนาะ
นะแม่
ว่าพี่ปอทำไมน่ารักจังเลย
บ่ต้องเขาบ่เห็นว่ามันสี่ว่างหัน
ขึ้นกล้อง
ไปจอดพูน
ไปจะไปหาจอดหันจะบ่เห็นติพุ่นน่ะจักมันลุมยังมันลุมหยัง ตันตันจะป้าเขาไปตัน อาจารย์หาอ่านตำแหน่งไหมนี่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 เขาแอบนี่ก็ได้นี่
รถบัสเขาสิเขามาหนี
เอารถบัสจะได้จิมนเข้ามา
เขาสิมวนเขามาเสือ
โอ้ก็จะเก่งกันแก
รถบัสสิมวนเขามานี่หลัง
นี่นี่เสียบผีห้อง
มากับว่าล่ะปอบ
โรงแรมนี่ฮอดนี่ไอ้เมืองความมาสวยนะ
เป็นยังไง
วังเวียงรีสอร์ท
พี่พี่พี่ เอาอีหยังนั่นเนี่ยเจ้าเป็นอีหยังเอิงพี่น้อง
ตอบ อย่ามาถ่ายเฮาหนีมาถ่ายเฮาหนี
เออเออพี่น้องครับ
บ่เห็นจ้ะ
เข้าใจบ้างอันหนึ่ง
บ่เห็นบ่เห็นจ้ะหยุดเฮ็ดยาวๆนี่ มาแม่ว่าได้เฮ็ดหยังเอาแม่ว่าได้เฮ็ดหยังเอาแม่
เอ้ย
แกล้งกันเด้อ
หาเขามาพี่ เออเอาเขามาอีกเอาเขามาอีก
แก๊บครับสร้างแก๊บ
เนาะ
สร้างแก๊บไอ้เข้าหาสร้างแก๊บ
ได้บ่ในการเลยเฮาตรงหาว่าทำอีกเออนี่ละเฮาสุดยอดพ่อขึ้น ฮะ ฮะโมเมนต์คนละแก็บเอาตอนนี้เรามาสำรวจไฟนะฮะ โอ้โห เรามีไฟนะครับ ใช่ไหม ใช้ได้ไหม ตันตันมาเสียบไฟเข้ามาเสียบไฟ
เอ้าทำไมไม่หันหลังเสียบเข้ามานี่แล้วก็จะได้ลากปลั๊กง่ายๆอ๋อมันคอยทางนั้นในหัวอ่านเนื้อมาทางนี้
ไม่มัน มันให้มันคอยทางนั้น อุ้ย ใช่ครับ
โอ้รู้ว่าที่นี่เขาเรียกโรงแรมอะไร
โรงแรมอะไรครับ
รีอ่าต้นไทรรีสอร์ท
ต้นไทรรีสอร์ทบอกโอ้โหอีหลีอีหลี
ที่
ต้นไทรรีสอร์ทครับพามาถึงแล้วครับต้นไทรรี
บุรพา
ต้นไทรรีสอร์ท
เพิ่นก็บ่บอกว่าเป็นวัดบุรพาเด้
วัดเอาก็พลิก
เขียนแต่ชื่อบ้านมากับบ้านคือกันเหรอ
เขียนจะซื้อบ้านมาเนาะ
พวก
ว่ามามาบ้านก็ชนพอดี
พวกเรานู่นครับไปนู่นเลย น้องฮีน้อย
ไปวัดที่หน่อย
ไปถึงฮีน้อย
เออเออ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ฮีฮีใหญ่
GPS พี่ถึงนี่เลยนะหน้าหน้านั่นเลยนะ
ไปคนละบ้านเลยนี่
ซับซ้อนบางอย่างหักเรื่องกัน
โอ้ยก็หาโรงเรียนตำบลพุ่นเหลียวพาไปพุ่นเหลียว
เออ
เออ
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มคาราวานเหรอ
ชื่อว่า ใช่ครับ
ได้อยู่ในกลุ่มคาราวานหรือเปล่า
อยู่แทบแทบทุกกลุ่มเลยครับ กลุ่มท่องเที่ยวจุดจอดนอนอะไรต่าง
ครับ อ่านี่วันหลังก็นอนข้างๆข้างต้นไทรได้นะครับผม
ๆอ่ะ โอ้ย อันนี้ไม่กล้าถ่ายลงกลุ่ม <laughs> อยากเขาจะไล่ออกเขาจะดีดออก
ว่าจังซั่น
แต่ปากแห้งเลยสิเป็น ปฏิบัติธรรมกรรมฐานได้เดี๋ยวนี้จังหน่อยนี่ลงคลิปแล้วเดี๋ยวสิไปปฏิบัติธรรม
ใครใครชอบผูกเป
เพราะว่าเป็นคน
ทำไมไม่ไม่ว่า
ปกติก็เป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรมหลายเติบอยู่
อย่าว่าตัวไอ้
อืม
ฟังคำนี้กูเบื่อเลยอะ
เป็นคนที่โอ้ย
จะมากินได้
อีหลี อยากกินให้ต้องบอก
กิน กินในถ้ำตนหากินเขาวัดไหม
เออเชื่ออยู่ดอกค่ะ
เออ อันนี้เนี่ยแมนอยู่
ไปดูโรงทานเหรอ ส่งข่าวด้วยนะ
ลงข่าวให้ฟัง
ส่งข่าวด้วยนะ ถ้าเป็นยังไง จะได้ไม่ต้องสั่ง
กลุ่มแล้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะได้ไม่ต้องสั่งแก๊บ
เดี๋ยวพอพอดีท่านท่านเป็นคนที่ไม่ชอบลงทานอ่ะ
ผมเป็นคนอยู่ในศีลกินในธรรม
รู้รู้ไหมคลิปนั้น รู้ไหมคลิปนั้นคนดูสองพันกว่าใน TikTok อ่ะ
โอ้โห
อิหยังสองพันกว่า
คลิป TikTok ครับ ท่าน
คน
ท่านวุฒิเขาไม่ทานของลงทานอ่ะ
คน คนเลยสีดาข่อยเนาะ ว่าข่อยไปหาคนลงท่านเนาะ
เอาติ
เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับ
ไปสอบนะ
ขอลาพี่น้องเพียงสำนีก่อนนะครับผม
หนาจังสี่ก็กินลงทานบ่ไอ้
เอาไอ้หัวตะขืนมันก็จะลงไปแต่
เดี๋ยวผม ผมสิไปย่างกรรมฐานจะเข้าก่อน
โอ้ย
โอ้
เพราะว่ามันหอด
ไปยางรอหาแนว
อิหยังคือหยังก็มา
หอดเวลาแล้ว
กิน
ทาน
สิไปหุ่นจักอีหยังเนี่ยคนบ่เขาวัดฟังธรรมแต่เทื่อนั่น
โอ้ยรุ่นนี้บ่ฟังด้วย
ไปแล้วครับพี่น้องครับ พอพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สวัสดีครับ